หาลูกคิมกันดีกว่า
มันเล่นดีกว่าคาบูกิแดง
คาบุกิแดงไม่ชุบใช่ป่ะ
ใช่
ชุบช้า
ชุบมันชุบอยู่ มันชุบ
ชุบอะไรก็กูเห็นว่ามันไม่ชุบ
แต่ทอง
มันจะมีไอ้นี่อยู่นะไอคนที่ใส่ปีกอะที่ไม่ยอมชุบเพื่อนอะไอปีกนางฟ้า
เอาเป็นว่าไอ้บุ๊กมันอคติเลยไอ้บุ๊ก
ไอปีกอะไอปีกนางฟ้าปีกนางฟ้าไม่ยอมชุบเพื่อนอะ ใช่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 ที่เขาโพสอะ
ไม้เหล็กใช่ป่ะ
มันเล้าผมเฉยๆพี่ชายตลอด
มันปล่อยพี่กูรอนานจังเนี่ยไอ้คุย
โฮป
ครับพี่
ยังไงเนี่ยฝั่งเนี้ยยังไงเนี่ยฝั่ง
OVER ไม่บัฟกันนะ
ไม่บัฟครับไม่บัฟ
คือมันได้ยินถึงวงสภาแล้วครับ
ใครกดช้อปปิ้งใครช้อปปิ้ง
ใครช้อปปิ้งบัฟกันวะ
บัฟกันเองเนี่ยนะ
ใช่พี่คือมันได้ยินถึงสภาไง
โอเคครับครับครับ
ขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับสภาครับ
ใครพูดอะไรพี่
อ๋อหรอ
โฮปยังไงเนี่ยฟิลไลท์โฮปกลับมาแล้วพวกวัดได้หมดมีมั้งป่ะแถวนั้นอ่ะ
ไม่มี
อ๋อฟิลไลท์โฮปกลับมาทำไม่ใช่หรอ
พี่คิมสภาเขาว่าไง
มันเลย 4 ทุ่มครึ่งมาแล้ว
น่าจะไปอยู่นะพี่
บุ๊กไปเหรอบุ๊กไปกากินังเหรอบุ๊ก
ไปไม่ไปที่ผมรักดีเมก
อย่างปั่น
แก๊งในฝันในบุ๊กมันพี่
ฮัลโหลพี่
ฝันไหน
ว่าไงน้อง ว่าไงครับ
แล้วพี่ที่บอกผมว่าจะเอาผมกลับจริงไหมเนี่ย
แหม
ถ้าพูดอย่างนี้ก็ชัดเลย
แต่อ่ะมึงก็กลับมาเลยอ่ะ6 คนอ่ะ6 คนที่ออกไปอ่ะมา
แม่6 5 คนนั้นมึงอยู่สร้างแก๊งนี่แหละมึงอยู่สร้างแก๊งอย่างเงี้ยแหละอยู่เฟสดันปืนไป เฮป่ะทุกคนเนาะ
ง่ายงานละพี่คิม
ไอ้โฮบอกออกลั่น
หรือว่าพี่เกตจะมาช่วย OVER เดียพี่
ผมว่าแบบนี้ง่ายกว่านะพี่เกต
ผมว่าดีกว่านะพี่เกต
จริง เห็นด้วยเรียนเนี้ย
โอ้ยพวกมึงอยากเห็นแก๊งแตกหรอหรืออะไรอ่ะ
ไม่แตกหรอกยืมมาแค่คนเดียวเองใช่ป่ะ
ตีอย่างเดียวอ่ะเดี๋ยวเข้าแก๊งปุ๊บกูตีดับเบิลเฮดกันเลยหมั่นไส้
สวยเละเทะเลยเราอย่างนี้ มาเลยที่ไปเด้งมาละ
เสื้อสวยดีนะสีเทาก็สวย เราสุดท้ายอ่ะสุดท้ายมันคือ OVER อ่ะมันไม่จำเป็นหรอกว่าจะต้องเป็นสีอะไรใช่ปะล่ะ มันคือ OVER สีเทาก็สวยแล้ว ใช่ไหมเจ็ดไอ
809รี809
เจ็ดไอเจ็ดอะไรวะ
พี่เกตปลอบใจพวกผม
พี่เกต
กูนึกชื่อแก๊งมึงไม่ออกว่ะ
เฮ้ยเข้ามาแล้วเนี่ย
เวลเจ็ดเวล
เจ็ดวิงตันไงพี่
ได้
ทำอะไรเนี่ยไม่เป็น
มาว่ะ
น่าจะใช่น่าจะ
แต่จริงๆไม่เอาสีแดงว่าสีแดงเท่ดีนะเว้ย
ไม่ใช่ชิงสีมีแผล
เนี่ยกากีนังจะมาทำแล้วด้วย ตอนเขาบอกขั้นต่ำขั้นต่ำต่ำแล้ว100 ใบ
150เชื่อผม
ไม่มีแล้วครับ
ใครดู 150
ฮัลโหลเขาตีกันเรื่องอะไรเนี่ยพี่เกตรู้ปะ
ไม่รู้อะแต่แม่งมันยิ่งแพร่มาด้วยแล้วมันย่ำด้วยพวกเนี้ย
นี่มาครบแล้วเหรอครับ
อ่ะไอ้นี่อันนี้ใครอ่ะไม่ไปยิงกับพวกอ่ะ
อันนี้นี่มีคนตัดสินใจได้หรือเปล่า
ไม่ใช่คิดว่าเสื้อแกง
ที่ยืนอยู่ตรงนี้
มีครับมี
ใช่ครับพี่ประชาชนครับ
ใช่ครับ
โหประชาชนมีหมู
อันนี้เท้าความก่อนว่าก่อนหน้านี้มีใครไปพูดอะไรกับคนในแก๊งผมหรือเปล่า
ว้า
พูดว่าอะไรครับ
พูดว่าคาใจอะไรสักอย่างนี่แหละ
ถ้าพูดอย่างนั้นไม่น่ามีนะครับ
แต่ผมว่ามีนะ
ผมจะไปนี่ผมลงซิลแล้วผมจะไปแหลมใส่แก๊งใหญ่ทำไมครับ
อันนี้ผมไม่รู้อะแต่มันมีอะผมรู้ว่ามันมีอะเรื่องเกิดน่าจะวันที่26มั้งครับที่แลนด์ดำลองถามในแก๊งดูไหมครับ
ถ้าแบบนี้อะตอสเขาต้องเรียก
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่พูดว่าเอาจริงพี่พอรับเรื่องราวมาบ้างแล้วแล้วก็มันก็ขึ้นอยู่กับเรานะว่าเราจะพูด
พี่จะได้
ข้อมูลอะไรออกมาให้พี่
ถามฟ้า
อันนี้พี่กำลังจะพูดกับที่เป็นเด็กนะ
ถามฟ้าคืออะไรวะ
สิ่งที่เราพูดมันประกอบการตัดสินใจพี่แล้วไม่ว่าสุดท้ายเราพูดออกมา ถ้าพูดเรื่องจริงก็โอเค ถ้าโกหกแล้วจับได้ว่าโกหกก็
ปั่นในฟ้าเหรอไม่ปั่นนะตีจริงนะ
ก็คงจะต้องลำบากหน่อย
ก็นั่นแหละก็บอก
เข้าใจใช่ไหมครับตรงนี้ที่พี่จะสื่อ
อยากให้เขาคุย
ทีนี้เรื่องที่เล่ามาให้พี่ฟัง
เรื่อง
เริ่มแรกเหมือนจะเริ่มมาจากที่จกแคบลากยาวมาที่รถมาชนรถกันแล้วลากยาวมาที่
ว่าไง
ดับเบิลเฮดเคยซ้อมกับวิปริตป่ะพี่
ไม่เคย
โอ้ยนี่แก๊งโหดวิปริตอะโหดเลย
อ๋อนั้น
เคยซ้อมไหมพี่ SMD เคยซ้อมป่ะ
ไม่เคย
อะแต่เขาบอกโหดนะวิปริตอะโหดโหดมาก
แต่ผมไม่ใช่บอลเทนนะดิ
วิปริตที่เขาชนะดูไว้ป่ะในเมือง
ใช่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 
เออทำไมหรอ
โหดโหดโหด
ไม่ผมอยากรู้เฉยๆแต่มันเห็นเคยซ้อมด้วยไหมครับ
นะเพราะแล้วเขาก็ไม่ได้คุยกับบอลเทนด้วยเขาคุยกับพี่ผม
ไม่เคย
มึงไปโดนมาเหรอ
ฟ้าเคยซ้อมเหรอ
ยังไงครับเนี่ย
เพิ่งซ้อมเสร็จ
ใช่เหรอ
กูบอกก่อนไปโดนมาเหรอ
เป็นไงบ้าง
บอลเทนได้คุยด้วยไหมครับ
พอๆกันพี่
บอลเทนได้คุยด้วย
สกอร์เท่าไหร่
โอ้งั้นก็
นิดเดียวพี่
แล้วคุยกับใครครับ
พอๆกันพี่พอๆกัน
โอเคครับ
ผมว่าไม่ได้ลง
ไม่อันอย่างนี้ครับผมจะบอกคุณอย่างนี้ก่อนว่าคนที่คุณคุยด้วยอ่ะเขาไม่ใช่บอลเทนครับและอีกอย่างหนึ่งอ่ะเพื่อนผมอ่ะเขาคุยกับคนของคุณอ่ะคนของคุณก็ตอบเพื่อนผมไม่ใช่หรอที่คนของคุณถามว่าติดใจอะไรหรือเปล่าอ่ะน้องเขาเองติดใจอะไรหรือเปล่าอ่ะแล้วเพื่อนผมก็ลงรถไปถามว่า
อย่างนี้ต้องเบิกพยานป่ะฟ้า
คุณจำไม่ได้หรอ
ต้องเบิกพยาน
พยานซวย
BT
แล้วพอ
พยานมันซวยได้ด้วยเหรอ
พูดสวนกลับมาว่าเล่นปะ
ฮะฟ้า
แล้วเขาเปลี่ยนกฎหมายแล้วครับพี่เรื่องพยาน
ทำไมอ่ะเปลี่ยนกฎเป็นไร
เราพวกคุณก็เลยมาถาม
ไม่สามารถซื้อเรื่องพยานได้ไงพี่ไม่งั้นฝ่ายตรงข้ามมันก็จะซื้อเรื่องพยานเนี่ยพี่ถูกปะล่ะเขาเปลี่ยนให้แบบไม่สามารถซื้อเรื่องพยานได้แล้ว
โอ้ถ้าซื้อได้พี่จะซื้อพวกเทียร์หน่อยที่มันเคยเป็นพยานให้อ่ะ
ผมหมายถึงว่า
เป็นพยานให้กับพวกไอ้
ซึ่งคนที่คุณคุยด้วยมันไม่ใช่บอลเทนนะครับ
อุ้ยเอาดีพี่
ใช่ เกรดร้อยไปไม่พอ
หรือเปล่าพี่ชาย
อะไรนะ
เรื่องอะมันเกิน1 เดือนแล้วหรือเปล่าพี่ชาย
เรื่องเดือน2 เดือนไม่เป็นไรหรอก
ผมเข้าใจครับ
ไม่นี่อยู่แล้ว
แต่ว่าอันเนี้ยคนที่คุณคุย
แล้วเรื่องฟ้ากับพี่มันเกินยัง
คุยด้วยอ่ะมันไม่ใช่บอลเทนนะครับ
เรื่องฟ้ากับพี่อะเกินยัง
เดี๋ยวผมไปเรียกดอกก่อนเด้อพี่
ผมไม่รู้หรอกครับว่าน้องคุณจะลงท้ายด้วยบอลเทนหรืออะไร
คุยไม่รู้เรื่องเลยแหม
แต่คนที่คุณคุยด้วย
ผมพร้อมเดี๋ยวผมเล่นอ่ะผม
ไม่เมื่อไหร่อ่ะเราคุยกันเลยดีกว่าเราได้นัดพร้อมๆกันเลยอ่ะ
ผมขอเดือนนึงผมขอเดือนนึง
พอเรื่องมาถึงวันนี้
ขอเดือนนึง
ติดครับ
นานไปเว้ย
ไหมเนี่ยผมก็เล่นให้คุณเนี่ยคุณจะเล่นไหม
เอางี้ พี่แบบขอตีรับน้องใหม่ได้ปะ
รับใครพี่
รับน้องใหม่
ที่คนคุยด้วยมันไม่ใช่บอลเทนครับบอลเทนเขาได้ตอบอะไรคุณไป
มันมีน้องใหม่มาคนหนึ่งอ่ะ
คนที่อยู่บอลเทนเขาได้ตอบอะไรคุณหรือเปล่าครับ
โอเคลูกหนึ่งใช่ปะฮัลโหลว่าไปอันดับก่อนไป
ได้ปะ
เอา
อย่างนี้แล้วกัน
ไม่ให้พี่ตอนหรือเปล่าเนี่ยผมตอนนั้นผมไปยืนฟังหน้าบ้าน
พี่กำลังจะบอกว่า
ได้ไหมล่ะได้ไหมล่ะให้ตอยเข้ามาแล้วก็แบบรับน้องใหม่ได้ไหมล่ะน้อง
เด้งใส่
ฮัลโหลพี่ดัมเบิลเฮดไม่ไปอดอปหรอศูนย์คนหน้าลูกสอง
อันนี้เข้าใจภาพนี้อยู่ใช่ไหมที่เป็น
เดี๋ยวพวกพี่รอแบบ10 วิแล้วค่อยว้าไปอ่ะฟ้า
โอเคพี่ชาย
มันกลาย
ไปก่อนเด้อ
เขา
ได้
ไม่ใช่แก๊งนั้นไงตรงนั้นอะ แล้วสิ่งที่พี่จะพูดต่อก็คือเราคิดแล้วถ้างั้นแสดงว่าสิ่งที่เราพูดออกไปเราแบบว่า คิดว่าจะ ไม่รู้ดิพี่มองว่าเราจะพูดว่าผมไม่ได้พูดกับคุณครับผมไม่ได้พูดกับคุณครับแต่ว่า ภาพมันมาถึงตรงนี้แล้วเราจะแสดงความแบบรับผิดชอบกับคำพูด ยังไงบ้าง หรือ OVER มีอะไรจะเสนอกันไหมหรือที่เป็นเอ็กจะเสนออะไรกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
100 ใบครับ ที่ OVER เสนอให้
คำพูดมีราคาครับ
ก็เขาถามผมไงว่าอยากเล่นไหมอ่ะเล่นไหมอ่ะผมก็เล่นให้เนี่ยครับ100 ใบครับสภา
ที่เป็นเอ็กว่าไงบ้างครับ โอ้อย่าทำเสียง
อะไรอ่ะ
ได้ยินไหมครับ
ใช่ครับพี่
ได้ยินนะครับ
คือ
ลองพูดดู
คือตรงนั้นในเหตุการณ์มันก็มีบอลเทนอยู่ด้วยครับแล้วเขาก็ขับรถประมูลมาบอลเทน ก็คือเหมือนผมคุยกับบอลเทนแต่ OVER เข้ามารับหน้าให้ครับ
ฮะอะไรนะครับ
แบบไม่แบบ feel ไอ้เนี่ยครับที่คุยที่ land นะครับ
ทำไมล่ะครับ
ก็คือที่ผม ถามบอลเทนที่ถามว่าเอาปลาอะไรนะครับ ก็คือผมถามบอลเทนนะ
ป้า
สภาอาร์ตขอเข้าเมืองแป๊บ
คนในแก๊งคุณอะ ถามเพื่อนผมว่าคาใจอะไรหรือเปล่า เพื่อนผมก็บอกว่าคาใจครับ แล้วก็คุยกันกับ แค่นั้นเลยนะไม่ได้คุยอะไรเกี่ยวกับบอลเทนเลยบอลเทนไม่ได้แบบพูดอะไรออกมาสักคำ คือคุยกันระหว่างแก๊งคุณกับพี่ผมอะ มันไม่เกี่ยวอะไรกับบอลเทนอยู่แล้วครับ
จะกล้าคุยเลย
เดี๋ยวพี่อาร์ตมาก็
สถานการณ์อะ
ไม่ให้ตีอีก ตีไม่ได้ครับ อย่าเลย
งั้นสภาตัดสินใจเลยครับ
โอ้โหเอาว่ะ
เราจะลองพูดหน่อยไหมว่ายังไง อ่ะถ้าพี่ถาม OVER ก็คืออยากตีแหละอยากตี100 ใบเมื่อไหร่
พรุ่งนี้หลัง
พี่ถามไว้ก่อนนะ โอเค
หลังรี5 โมงครับ
เอาพูดนี้ให้ผมให้แค่60 ใบ
เราอยากจะพูดอะไรหน่อยไหม
งั้นก็
100 ใบ
30 ใบเริ่มเลยก็ได้ครับ เพราะผม30สล็อต
อ๋อ30สล็อต
ผมไม่รู้ครับว่าคุณลงเทียซิลหรือเปล่าอ่ะ เพราะฉะนั้นผมให้คุณ60แต่ตอนที่คุณหาเรื่องผมอ่ะคุณมาคุยกับเพื่อนผมอ่ะคือตอนนั้นสล็อตคุณเทียโกไง
ผมจะไปหาเรื่องทำไมครับแก๊งใหญ่
ก็เหมือนว่าคุณอารมณ์เหมือนแบบคุณจะหาเรื่องบอลเทนไงแต่คุณเด้งผิดตัวไง ก็แค่นั้นนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็เด้งกลับให้คุณไง
คล้ายๆกับที่เขาตีกับเราเลยนะ
ไหว30
เขามาเด้งกับเราอ่ะ
เดี๋ยวผมขอ
เขามาหาเรื่องเรา
เดี๋ยวผมจัดการต่อเองแล้วกันผมเข้าใจแล้วว่าตอนนี้ ทั้งคู่อยากได้ประมาณไหนเดี๋ยวผมขอคุยกับสภาก่อนนะ
สภาอาร์ตครับผมอยากรู้เวลาเขาเดินไปคุยกันอ่ะสภาอาร์ตเขาไปคุยกันคือเขาตกลงกันยังไงอะครับ เขาเอาอะไรมาประเมินอะครับว่าได้กี่ใบอะสภา น่ะตรงนั้นอะตรงนั้นอะ
โอ้ไม่มีเลยพี่
100 ใบได้ไหมอะสภา45 ใบพรุ่งนี้หลังรี ความร้ายแรงของคดีครับอ๋อความร้ายแรงของคดี
พี่กลินพิมพ์ได้หน่อยพี่โบเรียก
พี่ก็วิ่งไปฟังดิรออะไรกูก็วิ่งไปฟังดิ
อะไรทำไมซ่าถึงซวย
ตอนเล่นกับพี่ไหมพี่เอา45 ใบ
ขอลดลงมา
แต่ว่า
ว่าไงนะ
พี่เอา45 ใบ สภาให้45 ใบ ตอนคิดว่ากี่ใบ
ผมว่ามากสุด50
50อ่ะพี่ว่า45ว่ะ
500,000 500,000นะ
ได้มาดีมา500,000นะ
ไม่คือจะบอกว่าไอ้ค่าแก่
ได้ 45
ผมว่า
50ได้
กดเงินแป๊บ
เหมือนรู้ว่าต้องเสียตังค์อ่ะ แล้วเขาจะเอาเฟส45มาทำไมกูว่าประมาณ40เว้ย
ผมว่าได้50ใบ
พี่ขอเฟสแล้วกันพี่เอา40แล้วกัน
พี่เอา40นะผมเอา50
ได้
แล้วถ้าสภาบอก50แบบ45อย่างนี้ใครได้
ก็ไม่ได้ไงเอาแบบว่าตรงๆเลยปะล่ะ
ถ้า46อ่ะ ผมได้ใช่ไหม
อ๋อถ้าโอ๊ยมันไม่มีหรอกมันน่าจะตัดเป็น5เป็น10อ่ะ50 15
ผมว่า50
ได้พี่40
พี่บอก40เอ้ยผมลดได้ไหม
ฮะ ไม่เอาเอาเท่าไหร่
35 35
35นะ อะไรมันลดไวจัง
ไม่เอาดีกว่าเอา50ดีกว่า50ก็ได้มา40กับ50นี่แหละมา
ได้40 50นะ
ตรงกลาง45มาโอเค
พี่40
โอเคเดี๋ยวพี่ตัดออกมาเลยแล้วกันในเมื่อภาพมันออกมาแบบนี้แล้วเนาะก็
สภาครับผมมีข้อเสนอให้เขาข้อเสนอหนึ่งได้ไหม
ลองพูดมาก่อนก็ได้
ตอนนี้เขาบอกว่าสล็อตเขาอยู่ tier ซิลใช่ไหมครับ
ก็จริงๆตามรายชื่อก็มีประมาณ แค่30 31แค่นั้น
งั้นผมให้เขาเอาคนเข้าจนเต็มสล็อต40อ่ะแต่ผมขอ100ใบเขาเล่นไหมครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ สภาตัดสินเลยครับ
โอเค คนก็เล่นกันตามที่ตัวเองมีนะเราจะเอาคนมาเข้าก็ได้ก่อนเวลาให้เรียบร้อย
โอเคครับแต่ผมขอเริ่มเลยได้ไหมครับ
โอ้โห
ไม่เดี๋ยว
พี่จะพูดแล้วก็เริ่มเลย
โอ้โห
ฟังสภาพูด
เดี๋ยวพี่จะพูดเองพี่ตัดสินใจมาแล้วละกับสภาละ ก็คือพี่ตัดว่าให้เล่น40ใบวันที่ 7 2 ทุ่ม
โอ้โห หวานเจี๊ยบ
รู้ได้ไงวะ
7 7 4 1
ขอบคุณครับขอบคุณ
โอ้ย40ใบ
ครับ
โอเค
อะไรขอบคุณ
ไอตัวไหนมันเตรียมกันนะอย่าให้กูรู้นะ
แทง
40ใบ
ไอตัวไหนมันเตรียมกันนะมันรู้นะ
ไม่มีเตรียม
ไม่ครับผมพี่เอ้ยครับผมครับ
ไอกระเป๋ากับกางเกงมันเป็นของ UN นะคะ
อ๋อผมถามเขาแล้วครับผมบอกว่าขอยืมใส่วันหนึ่งครับ
ได้
แบบจะไปเปลี่ยนให้ครับ ขอเขาแล้ว
เดี๋ยวระวังคนอื่นเขามันเจอเขาจะปรับเอาค่ะ
ครับขอโทษด้วยครับสบายครับสวัสดีน้องเป็นไงบ้าง
ครับ
สวัสดีครับพี่
เขาเล่นวันนี้
ครับ
หรือวันพรุ่งนี้นะเขาเล่นวันไหนอะ
สภาเขาเล่น OVER เล่นกันวันไหนอะครับ สภาเขาเล่นกันวันไหน
วันนี้2 ทุ่ม
2 ทุ่มค่ะอันนี้ค่ะ2
ทุ่มโอเคครับ
ดีแล้วพี่จะช่วยหารเคสเพราะว่า
ทำไม
เขาไม่ออกเขาไม่มาเล่นไง
เล่นไปเล่นลีลาไฟอ่ะพี่
ไม่มึงเห็นเคยเห็นต้มไก่ปะนั่นแหละเปื่อย
นั่นแหละ
ต้มไก่ให้ลิงดูนะ
ก็เนี่ยผมเลยมานั่งดูสภา
พี่รู้ไหมไอ้เน็กบอกไอ้บัสว่าอะไร ไอ้เน็กบอกไอ้บัสว่า บัสเดิมพันไหมล่ะ10ไอ้มันเดิมพันไหมล่ะ4 วัน 5 วันอ่ะมันให้ถึง7 วันเลยอ่ะยังไงก็ไม่จบ 10M รับไหมมันบอกอย่างเงี้ย
อย่างนี้เสียหายนะ
ใจเลยนะ
4 วันมันบอกตอนแรกมันเอาแค่4 วัน40 ใบยังไงก็ไม่จบ4
มันกะเอาหมูนุ่มเลยนี่หว่า
หมูนิ่มเพื่อน
นั่นแหละ
มันบอกว่ามันยอมเสียบัตรประกันอะแต่ว่าพวกมึงก็ไม่ได้มัน
แต่รอบนี้มันยังดีตรงที่ว่าบรรลุนะวันนี้ได้ประมาณในน่าจะ10เลยแล้วพี่เกือบจะเลย10แล้วแต่ว่ายังมันดีตรงที่ว่าเรามี OVER มาตีด้วยไงมันอาจจะแบบทำให้
อุ้มเยอะ
เคสจบเร็วขึ้น
แต่มันหลุดบ่อยมึงไปปล่อยพวกมันหลุดง่ายถูกไหมล่ะเพราะมันต้องไปดักจุดอะ
เนี่ยเดี๋ยวจะถึงเวลาแล้วพี่
27
27
เสียเวลาเก็บ airdrop เลย
แต่มันเอาเน่าจริงเน่าจริงนะตอนนี้
บ้านแลนโอ้โหตองคิงด้วยโอ้โห
ไม่ต้องเรียกแล้วไงชื่อเฟสนี่ไงเห็นกับมาเลย
ใช่
ชื่อเฟสตองคิงแล้วเสื้อหลังเสื้ออะไรตองคิง
แล้วดอกเดียวกันด้วยนะเพื่อนงงเหมือนกัน
ไม่ได้รีเหรอพี่โบ
เล่นครับชิว
แฟนพี่โบเหรอคนเนี้ย
ไม่ใช่ครับน้องแบม
อันนี้แฟนเปียกแฟนเก่าเปียกแต่ไม่รู้แฟนใหม่หรือยัง
เอา โอ้จบ
ไม่หนูเป็นของพี่ว่าว
เอา
พอเถอะแบมแบมพี่รู้เลย
ของพี่ว่า
ถ้าเป็นของกันต้องดมยังไงเอาสุด
ถึงว่าทุกวันนี้ว่ะมันวิ่งทุกวันเลยว่ะเพราะอะไร
มันออกกำลังกาย
โอ้
ช่วงนี้ออกกำลังกายพี่
เป็นขี้เต่าจัดเลยอ่ะเป็นขี้เต่าจัดเลย
มาพูดจริง
ตอนนี้เหลือกี่ศพเนี่ย
ตอนนี้คิดว่าน่าจะเหลือไม่กี่ศพแล้วครับพี่น่าจะตอมอกันไปบางส่วนแล้วแหละ
ออกไฟกันไปแล้วเหรอ
ออกไฟแล้ว
กลืนมากกลืนมากกลืนวะ
ฟังผมนะ
กลืนจนไม่เห็นน่ะ
ไม่ทันได้เล่นนะพี่
ก็มันมี15 คนเป๊ะอะ
มาครึ่งแก๊งเหรอพี่ครึ่งแก๊งเป๊ะ
เออ
แม่งกะมาไม่ให้กูเล่นเลยนี่หว่า
ปวดเสียลูกกระสุนเสียของเสียอะไรตอนลงไปไฟแม่งไม่ใส่ก๊อตด้วยมั้งน่ะ
ไม่ปัดเลยพี่เพลงยังไม่ปั๊มเลย
ก็พี่ว่ามันเล่นไปมันร้องเพลงไปอ่ะผมยังตกใจไอ้เหี้ยนี่แม่งมึงมาลูกบ้าเลยนี่หว่ามันไม่สนใจนะมันเปิดไมค์ auto อ่ะแล้วมันร้องแบบมาห้าไล่วัวชนแล้วมันร้องเพลงไม่สนใจใครแล้วมันแบบมันปล่อยจอยอะพี่
มันรู้อยู่แล้วก็มันนั่นแหละมันบอกว่าถ้ามันอยากตีมากก็นั่นแหละ
มันมีปืนปะมันมีตัวปืนบ้างปะ
ไม่มีพี่เก็บหมดเลยพี่
โอ้ยเฮียต้มจัดจัดต้มแบบกะแบบต้มเปื่อยเสร็จแล้วต้มเล้งต่อให้มึงแท้กระดูกต่ออ่ะ
สัตว์แม่งดีนะไอ้เหี้ยมันไม่ใส่พริกไอ้เหี้ยแม่งงั้นแม่งนานเลยทีนี้
รออะไรมันใส่มดปอกอ่ะมึงอ่ะก็อุ้มวันละ3 เคส7 เคส6 เคสอย่างเงี้ย
นะพี่เต็มที่นะให้เลยถ้ามันเป็นอย่างนี้ต่อไปนะน่าจะได้วันละ10 เคสนั่นแหละ
โอ้พี่ว่า10 เคสยังยากเลยน้อง อย่างพวกเนี้ย5 โมงปุ๊บกว่าจะถึง3 ทุ่มมันก็ถึงจะเข้า 3 ทุ่มเสร็จปุ๊บ
ชิว
ไฟเสร็จปุ๊บออกแล้ว
เจอกัน
นี่ไงนี่
5 ทุ่มครึ่ง
หลังรีมาปุ๊บ5 ทุ่มครึ่งไฟเนี่ยออกแล้ว
เที่ยงคืนไปแล้ว
ก็เนี่ยก็ถ้าหลุมไม่ได้อะจบแน่นอนวันนี้ยังไงก็เนี่ยตี 1มีหลับก่อนแน่นอน
โอ้ไอ้ที่ปวดหัวเล่นเสียสุขภาพจิต
แล้วแบบนี้ใครเล่นแบบนี้ใครเสียหายเยอะกว่าเรา
น่าจะเราพี่
ทั้งคู่อ่ะไอ้นั่นก็เสียแค่บัตรประกันอ่ะเราโดนค่าปรับทั้งของทั้งกระสุนทั้งอะไรแม่งไฟกับตำรวจอีกเผื่อเรามีไฟกับตำรวจปะ
เผื่อเราเสียเยอะกว่าอีกรอบนี้เราเลยมีข้อจำกัดว่าเราเลยไม่สู้กับตำรวจไงพี่ถ้าเลี่ยงออกมาคือไม่ต้องสู้เลย
แล้วพี่ถามหน่อยถ้ามันเล่นแบบนี้ถ้าจบไปกระทืบมันต่อไหม
โอ้โหผมว่าแก๊งคงไม่อยากเล่นหรอกถ้าเจอแบบเนี้ย
ถ้าเป็นพี่กระทืบนะถ้าเล่นแบบเนี้ย กระทืบ
อะดิพี่
กระทืบ
มันไม่ได้ของอะไรเลยไงประเด็นอะมันโดนค่าปรับ
พี่มันต้มจนเปื่อยอะ
ผมว่าค่าปรับน่ะเราโดนหนักกว่าค่า
เขาเรียกว่าดัดสันดานถ้ามันเล่นแบบเนี้ยต่อไปถ้ามันก็มีปัญหากับเราอีกมันก็จะมาเล่นกันแบบนี้กับเราอีกเราก็ดัดสันดานมันไปมึงยื้อได้กี่วันกูก็ยื้อได้มึงจะเข้ามามึงก็เข้ามา
เออเบารอบหน้าเราเจอแก๊งใหญ่เราก็เล่นอย่างนี้ว่างนะเพื่อนเนาะ
นี่
150ใบเราก็มา20คน
นะเผื่อ
จะไฟแรงปุ๊บก็ต่อบอล
อยู่ไหนอะ
เผื่อแก๊งใหญ่เขามันเล่นกับเราอะไรเงี้ย
ต่อจะเสียงดังทำไมอะเพื่อน
แต่ไม่ใช่แก๊งพี่
เจอกันที่หน้าแรงกัน
คงไม่ใช่แก๊งคงไม่ใช่แก๊งกูหรอก
เรา150ใบ200ใบเราจะได้เล่นแบบนี้บ้างไงนะพี่เนาะ
ไม่เป็นไร
แต่ไม่ใช่แก๊งพี่นะ
เองก็มาแป๊บเดียวก็ได้มาไฟแล้วเองแพ้เองก็ไปนอนเหมือนกันเหมือนเดิมคล้ายๆกัน
แต่ผมไม่ได้บอกมันถึงแก๊งพี่นะ
ครับพี่ก็ไม่ว่าแก๊งเองก็ไม่มีอะไรกับเองอยู่แล้ว
เพราะผมเห็นเวลาผมพูดทีไรพี่จะชอบแบบสงสัยเอ้ยไอ้ว่าวมึง
พี่จะ
ที่มึงกอดคอนะมึงได้ใส่ปะ
ไม่
ที่กอดคอมึงได้ใส่ปะ
พี่จะหมาย
กูจะรัดคล้องแต่วันเจอ meeting วันเกิดพี่ต้าได้เฮีย
สวยเพื่อน
กูจะรัดคอชีวิตจริงอ่ะเราหายใจไม่ออกเลยเชือกหมายาวๆ
วาวแบบนั้นอ่ะพี่วาวทำอะไรพี่เหนื่อยเนี่ยรู้ปะยากหน่อย
ทำไมอ่ะ
ก็เหนื่อยหน่อยไงถ้าจะทำอะไรพี่อ่ะมันก็ต้องมีเหนื่อย
ไม่เหนื่อยเพื่อนผมไป work ตรงเก้าอี้นวดอ่ะพี่ยันเช้าอ่ะ
โอ้ยกระดมหนักเนาะไอ้เหี้ยพี่เขามีของมาให้เราก็โอ้ยบอกไม่เอาไม่เอาพี่เก็ตก็บอกไม่เอาสุดท้ายเป็นไงอ่ะ
โอ้กูโดนล็อกคอเลยกูโดนล็อกคอเข้าห้องน้ำเลยไม่รู้ใครล็อกคอกูเข้าห้องน้ำเลย
ไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยวนะ
ล็อกคอเสร็จล็อกประตูห้องน้ำต่อกูออกมาเวิ้งเลย
หัวหมุนหัวหมุนแต่หายพี่ไม่ติดนะแต่ว่าถ้าเป็นโอกาสก็อยากลองต่อ
โอ้โห
ลองอะไรอะเพื่อน
คอเย็นๆนะคอเย็นๆป่ะ
27แล้ว
จะถึงจุดแล้วพี่เขาจะออก25
เฮ้ยขออีก3 นาทีค่อยไป